อ๋อก็สวัสดีครับ ผม Bombalay ครับผมวันนี้พบกับ พี โอ อี นะครับ Path of Exile นะฮะ ซึ่งเป็นเซิร์ฟไทยนะครับผม
เอ๊
แล้วอะไรนะ
Path of Exile
Path of Exile เหรอ ไอชิบหาย
เอออ่านถูกไหม
ไอชิบหายอ่านผิด
Path of Exile เลยอ่ะ
ไอชิบหายอ่านผิด โทษโทษโทษ
Path of Exile
เออ ไอ้เหี้ย
อ่านใหม่เลย
อ้าว ตอนไอ้ไอ้กูอัดแล้วนะวันเนี้ย
อ่าโอเคเดี๋ยวผมปิดเสียง
ลืมพูดคุยกับท่านผู้ชมไปว่าผมหายไปหนึ่งเดือนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับทำงานครับ จริงๆทำงานจริงๆ จนไม่ค่อยมีเวลาในการอัดคลิปกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็มาเริ่มประเดิมกันเดือนนี้เลยนะฮะ นี่คือตัวละครที่ผ่าน ต้องเรียกว่าอะไรล่ะ ผ่านอันแรกอันแรกไปแล้วนะครับ ดู slash ก่อนแป๊บ โอ้ bone armor อะไรอย่างงี้ยังไม่ได้สำรวจอะไรเลย
เดี๋ยวพี่ไปทำ quest คนเดียวก่อนเดี๋ยวผมติดธุระแป๊บนึงเดี๋ยวตามไป
โอเค โอเค ขอบใจมาก ขอบใจมาก เรามาดู skill ของ passive ของเกมนี้ก่อนครับ skill passive มันสามารถอัพได้ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ จึงทำให้ไม่ไม่ไม่ต้องกังวลว่าคุณจะเล่นอันนี้แล้วไปสายอันนี้ คุณจะเล่นอะไรแล้วไม่ต้องไปทำอย่างนี้ให้อุปแบบนี้ไม่ใช่เลย คือ passive เกมนี้มันจะอัพได้หลากหลายมากนะครับ แล้ว passive เกมนี้มันจะสามารถอัพผสมได้อะไรก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันครับอ่ะแต่ของผมเนี่ยมันจะมี passive ใหญ่ของผมจะได้นี่ครับรี Iron Reflex ครับ มันจะสามารถเปลี่ยนอัตราการหลบหลีกเป็นเกราะนะครับ แต่ว่าค่าความคล่องแคล่วจะไม่มีผลต่อการหลบหลีกนะฮะ มันก็เอาง่ายๆคือเปลี่ยนค่าหลบหลีกเป็นป้องกันนะเอาง่ายๆมันก็คืออึดถึกได้อึดถึกได้เลยในระยะหนึ่งแรกๆผมอัพ Mind Over Matter นะฮะก็ โอ้โหคืออาชีพผมใช้ skill ไง แล้วอาชีพผมเนี่ย แป๊บแป๊บ เอ็ม พี หมด ไอ้นี่มาหมดเร็วกว่าเดิม ผมก็เลยไม่อัพดีกว่าครับแบบนี้ เรามาดูของครับสองของจะเป็นของเหลืองหมดเลยนะฮะ แล้วผมจะเป็นผมจะใส่สองอย่างคือ ผมจะใช้ดาบดาบเลเปียนะครับ กับอีกอันนึงจะเป็นดาบคู่นะฮะ จะเป็นดาบธรรมดานะฮะผมตอนนี้ เราจะมาทำ quest Summoner Gate นะครับ เอ้ย Poisoner Point Poisoner Gate นะครับอ่ะอยู่นี่ใช่ไหม เราต้องไปทางนี้ครับ โอเคแปลว่าระดับ Chaos ระดับ Chaos หรือว่าจะเป็น No Mercy เนี่ย ตายเสียค่าประสบการณ์นะฮะหน้ากากมาปะอึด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 ลุมกูได้ไหมลุมกูได้ไหมเนี่ยเฮียเฮียเฮียวับฟันฟันโอเค ฟันฟันฟันโอ้ยไฟไฟโอเคครับเฮีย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  เฮีย ไม่ยาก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 เลยไม่ยากเลย เดี๋ยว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  เอ็ม พี จะหมดจะมีจะหมด เอ็ม พี จะหมดแล้ว เอ็ม พี หมดอย่าพึ่งสิครับอย่าพึ่งสิครับไอเวทไอเวทมันจอพ่อปล่อยสายฟ้าไหนแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เฮ้ยเฮียเฮีย โอ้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 ตาย รู้สึก รู้สึกกำลังจะเสียค่าประสบการณ์โดยไม่รู้ตัว Last List นะฮะอ๋อมันเป็น skill ดูดเลือดนะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่มันเก่งอันนี้ไอ้นี่มันเก่งไป จัดการก่อนจัดการก่อน ไอ้เฮียนี่บอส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 ไอ้หนีก่อนหนีโอ้เฮ้ยเกือบตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีก็แหลกอยู่นี้ก็แหลกตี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  ตี ปั่นมากเลยปั่นมากเลยตี เอ้ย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  เอ้ย โอ้ย กว่าจะเสร็จอ้าวดันได้ไออันอื่นมาที่ไม่ใช่โล ได้มาใช้โต๊ะแบบฆ่าบอสครับแม่มีคนเอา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 ตาย เดี๋ยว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 โอ้โห เอามาทำไมวะนะ สงสัยต้องให้ดาบสองมือแล้วล่ะ บอสเลนลิดบอสนี่ยากจริงๆครับลิดบอสในโหมดคาออสนี่ตาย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 นี่แน่นี่แน่ ตีตีตี โอ้โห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 มันจะ เสียเรื่อยๆนะรู้สึกอย่างนี้ เมื่อไหร่จะขึ้นนะ ตายเสียค่าประสบการณ์นะครับลืมไปเลยครับ เสีย เสียเวลาไอ้นี่กี่รอบแล้ว โอ้ยก็จะตาย เก็บของก่อน เสียเวลากับมันเยอะเหลือเกิน ไอ้นี่ไม่เป็นไม่ไอ้นี่ไม่น่าเป็นไรไอ้นี่ไม่น่าเป็นไร ไอ้นี่ไม่น่าเป็นไรเกลียดเวทมากเกลียดเวทมาก เอ้ย เอาเอาเอาอะไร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  อะไรอีกอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอีกอะไร มาทำ จะมาทำไมจะมาทำไมโอเค ตีตี เฮียเฮีย เฮีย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  ช็อคมาเตอร์ไหม ช็อคมาเตอร์มาโอ้โหปัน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  ปันปัน ปันโอ้ ปัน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 โอ้ กว่าจะตายกว่าจะตายเอ้ายังยังยังวืดวืดเมื่อกี้วืดโทษนี่ตีเขาให้ เฮ้ย ป่าเวทก่อนเวทตัวดีเลย เกลียดไฟฟ้ามาก เรื่องจริงก็อยู่ไฟฟ้า นี่ตีเลยตี ตีตีตี โอ้โหกว่าจะตาย มันบอกว่าโอ้โหออร่าเฮสนะครับ ตีไวขึ้นง่ายๆตีเลยครับตีเลยครับยายูครับ ตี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  เหมือนใช้ออร่า ระบบ skill ใช้ gem ใช้ gem ใช้ gem โอเค เฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเฮีย นี่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอเคครับตายสนิทครับติดจักรพรรดิเอื้อ เอื้อเอื้อแมงแมงมุมอย่างไอ้แมงมุมแมงมุมมาจากไหน แมงมุมจะมันมาจากไหนโอ้โหตาย วาบ ไอ้นี่มาเสือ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 มันง่ายเสือมันง่ายเสือมันโดนมันไม่ติดเสือมันไม่ติด ตายก็ นี่แน่ ฟูเรื่องแมวฟูเรื่องแมวฟูเรื่องแมว โอ้ โตมันเยอะโตมันโยโตมันเยอะเหลือเกินเยอะเยอะเยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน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 โอเคครับ ตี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  โอ้ ไม่ไม่รู้สึกกลัวจะกลัวไม่กลัวจะไปกลัวตรงที่พวกบอสมากกว่าครับบอสติดชื่อไอ้นี่ครับไอ้นี่ก็บอสติดชื่อโอ้โหบอสติดชื่อส้มครับบอส ไอ้นี่เผาไหม้เก่งเลยครับปึ๊บตีตี ตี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 โอ้เสร็จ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 แล้ว ของไม่มีอะไรครับปะ ของ ของส้มของส้มของ ตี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  โอ้โหไอ้นี่เป็นตัวฟ้าตัวฟ้าไม่ค่อยเก่ง ตัวส้มต้องยิ่งระวัง ตีโอ้โหเกือบไปแล้ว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 ตีเข้าไป เกือบตายเกือบตายแล้วครับ กวาดกวาดเข้าไปกวาดกวาด ตีไฟฟ้าระวังไฟฟ้าระวังไฟฟ้านี่ตีเลยตีเลยตีเลยโอ้ย เอาเหลืองเหลืองเหลืองไอ โอ้โหมันใช้ warp ไม่ได้ มี warp ได้อยู่แล้วครับ โอ้ยเรือฟ้าสองตัวหมุนเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่น เลย
My spirit is spent.
โอ้ยปั่นนะ ลืมไปเลยว่า มันใช้ skill นี้อยู่แล้ว มันน่าสำรองใช้เยอะมากครับ เอสเนี่ย แต่ว่ามันแลกกับทำให้เราตีเร็วขึ้นครับ บอสบอสไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบอะไร ไอตัวไปนี้ต้องระวังนะแผนที่นี้ ตีเสือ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 โอ้ยเออเออเสือเสือ สนุกสนุกสนุกสนานสนุกสนานไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสือตายแล้ว ตีตี ตีตีตีโอ้เกือบไปละ ย่าย่า ย่าย่า วู้ฮู้ เอื้อ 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 เกือบไปแล้วเอื้อเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ยเกือบ จริงๆ เฮสที่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ มันบอกว่า อันบอกว่าออร่าเฮสนี่จะสามารถเพิ่มกำลังการล่าและก็เพิ่มความเร็วโจมตีขึ้นขึ้นนะฮะ ไอ เสือไม่ไม่เป็นไรเสือไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไร ตีโอ้ย เหนื่อยนะ เสือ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 เอาโอเคครับ สายฟ้าตีก่อนฆ่า ฆ่าตัวเล่นสายฟ้าก่อนโอเคครับเรียบร้อยครับตอนนี้ รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นชิปเกเวสุสานเรือนะฮะซึ่งเราจะยังไม่ไปสุสานเรือเพราะว่ายังไม่ใช่ quest นะครับ สิ่งที่เราจะไปก็คือหาทางไปถนนจักรพรรดิก่อนนะครับ ตามเรื่องตามราวนะฮะ แต่ก็ดีที่ว่าดูเอลิดี้มันเน้นความคล่องแคล่วกับพละกำลังไงฮะแล้ว มัน skill ที่ทำให้เพิ่มเอาความคล่องเอาเอาการหลบหลีกมาเป็นเกราะป้องกันได้เนี่ยโอ้โหมันก็ถือว่าเทพในระดับนี้เลย นะครับ Scroll of Wisdom ฮะ มามาแล้วใช่ไหมมาแล้วใช่ไหมมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตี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 โอ้ ไป เลือดไหลพอสมควร โอ้ตีตีตี ตีตีตี
พี่อมเบย์อยู่ไหนเนี่ย
กู กู
Find your own way in land, exile.
กูอยู่ quest ไอ้อันนี้อยู่ กูอยู่ quest นี่อยู่ อ้าว
เดี๋ยวละ
กูอยู่ไอ้นี่กูกำลังจะไปสุสานเรือ โอ้โหไอชิบหายไอ้มึงจะไวไปไหนวะ ไอ้เหี้ยไอ้กูก็มีแต่เลย อะไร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  ถูกแล้วไอ้ไปอีกทาง กูวิ่งแล้วจ้าไอ้นี้วิ่งไวขึ้นสองเท่า
Almost feel sorry for these doomed sea dogs.
ไอ้หาที่วาร์ปปะ มึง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 ได้ตีเร็วด้วยลืมไปกูกูใส่ skill haste ตี เออเจอละ โอเคปะ ตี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 โอ้สามแปด ตี โอ้โหเพียบเลยครับ แถบนี้มันมีแต่วิญญาณหรือไง มีวิญญาณผีโอ้มีบอสอยู่มีบอสอยู่ ค่ะ
My spirit is spent.
อ้าวอ้าวลืมไปมันได้ เปิด skill อยู่ใช้ได้แค่แป๊บแป๊บ เปิด skill อยู่โอ้โห แป๊บเดียวตาย มันเอามาทำไมเนี่ยบอสซักเกอร์เอามาทำไมเนี่ย ตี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  โอ้โอ้โอ้วาบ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 ไอ้นี่ชื่อไอ้นี่ชื่อเงิน ตีตีตี พอดีเลยเวล up เวล skill up ตีตีตี ตีตีโอ้ ปัน โอ้โหเพียบเลยโอ้รู้สึกจะเป็นเกาะเกาะยังนะ โอเคละทีนี้ มึงอย่าเพิ่งเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอย่าเพิ่งเข้าไปกูยังไม่รับ quest โจรสลัดเลย
ยังไม่ได้รับใช่ไหม
เออ โจรสลัดไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย ตีตีเอาเข้าไปเอื้อ รู้สึกว่าถ้าถ้าแม่งเล่นได้แม่งจะได้ skill point หนึ่งแต้ม รู้สึกอย่างนั้น
ตามมาตามมาเจอโจรสลัดแล้ว
เคย อยู่ไหนวะ อย่าบอกนะอ๋อมันอยู่ในมันอยู่อันนี้ใช่ไหมไม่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 น่าใช่หรอก อ๋อโอเคละมันอยู่นี่ ไอ้เชี่ยกระโดดข้ามไปไม่บอกกูอ่ะ <laughs> ไอ้สัตว์กูมีแต่กูมีมีแต่วาร์ป
Frankly, stuck fast.
ปะ ค้นหาออเฟม เข้าถ้ำโจรสลัดเลยแล้วกัน มึงจะรู้จักกันเนี่ย กูไม่รู้กูจะเอาอะไรดีอ่ะกูจะเอากันดั้ม X ใน Build Fighter ดีหรือว่ากูจะเอาไอ้นี้ดี ถ้ากูไอ้เฮียวิงเซโร่แม่งมีคนต่อเยอะไอ้ที่หมาย
เอาที่พี่ชอบอ่ะ
กูชอบ X อ่ะ กันดั้ม X นะ กันดั้ม X ใน Build Fighter นะไอ้เฮียกูชอบดาบมัน อารมณ์เหมือนซามูไรดี ไม่ใช่กันดั้ม X ที่เป็นออกออกออกต่อจากนี่กันดั้มวิงนะไม่ใช่นะเว้ย มึงจะซื้ออะไรล่ะไอ้เฮียไทยไทยเบอร์นิ่งเหรอ หมุนหมุนหมุนโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตาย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 แหลกแหลกมากแหลกมาก มันแหลกจริงๆมันแหลกมาก อีกนิดเดียว แม่งไม่มีอะไรปะ
จะเอาเลดเฟม
เลดเฟมเหรอ อย่างนั้นกูซื้อเดือนหน้ากูซื้อไทยเบอร์นิ่งนะอย่างนั้นน่ะ
My spirit is spent.
เลดเฟมอาจีมันเพิ่งออกไงออกออกวันนี้มั้ง
อ๋อเห็นไอ้ไอ้มันเห็นไอ้ไอ้หามอยู่ กูเนี่ยจะเอาเนี่ยทรายเบอร์นิ่ง ชอบตัวสายต่อยที่สุด โอ้ยกูต้อง โอ้โหไอ้เนี่ย ลืมไปว่าตายแล้วมันยังมีกระจอกมาเพิ่ม เวลเพิ่งขึ้นด้วยสี่สิบเอ็ดละ โอ้โห ไอ้นี่ไอ้นี่รู้สึกจะบอส ไอ้นี่รู้สึกจะเป็นบอส บอสสีลูกบอสสีส้มไอ้เหี้ยจะตายตาย เฉย กูเชื่อนะไอ้กูเชื่อนะเว้ยว่าแม่งโหดจริงไอ้เหี้ยคาออสอะชาออสอะ
ตาย ยังไม่เห็นตายเลยเนี่ย
มึงอะไม่ตายกูเนี่ยไปแล้วเนี่ย
วิ่งมาวิ่งมา
เพราะว่า แม่งหลายอย่าง ตายยังวะ โอเคได้รับออเฟม ปะ กูอัพแต้มก่อน แต้มที่จะเอาก็คืออันนี้ครับ ปัญหา Attack Speed ปะ แล้วไปหาโจรต่อไปหาโจรมึง แล้วก็แล้วก็ฆ่าโจร ในเรื่อง บอสแม่งเยอะจังเลยว่ะ
My all.
ออเฟมออเฟมฆ่า
Please.
ฆ่าเลย อย่าให้มันอยู่อย่าให้มันอยู่ฆ่ามัน ฆ่า
โอ้ติดกำแพงหมุนไม่ได้
โอเค คันเลสนี่อะไรวะนะแป๊บนึงขอขอสโอไม่มีโอเค สำรวจของละป่ะ เดี๋ยวกูไปส่ง quest เมืองก่อนนะมึงเดี๋ยวว่ากัน โอเคครับ ขอส่ง quest ที่ไอ้นี่โอ้
Fairgraves was a good man.
ปั๊บโอ้โหได้ทุกข้อ skill ครับปืบเข้าให้เรียบร้อย
Merveil dwells in the caves beyond the wrecks.
จัดการมอเวลเมอร์เวลครับ แต่ก็ต้องขอลาแค่นี้นะครับเพราะว่ามันมีหลายอย่างจริงๆนะครับเพราะติดธุระด้วยนะครับวันนี้นะครับผม Bombalay นะครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ